สบู่ควยแก้คันหีค่ะ ราคาก็120 บาท มีทั้งไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็กนะคะ
สบู่ควยค่ะราคาก้อนละ
ใช้ดีค่ะสบู่ควย ไหนคะ
120 บาทนะคะลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้ตามไซส์ที่ท่านต้องการได้เลยนะคะ
บอกเลยนะคะแก้หีฟิตค่ะ
มีควยเกาหลีควยอเมริกาควยฝรั่งเศส
อันนี้ก็ใช้เหมือนกันนะ
ใช้ได้
ควยข้าวโพด
นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ
เอาไหมคะ
ที่ร้านบ้านครีมของเรานะคะ
ก็ 120 ค่ะ
ราคาก้อนละ 120 บาท สบู่ควยนะคะสรรพคุณนะคะ
โอ้แซ่บค่ะ
แก้คันหีนะคะ
แก้คันหีค่ะ
สบู่ควยนะคะราคาพิเศษค่ะ
แบบนี้จะเดินต่อ
ราคาก้อนละ 120 บาทเท่านั้นค่ะ
มาละ
มีควยนิโกร ควยอเมริกาควยเกาหลีนะคะ
อันนี้ก็ใช้ได้ค่ะคุณ
มาละไหม
สบู่ควยค่ะราคาก้อนละ
อันนี้ใช้ด้านไหนคะ
120 บาทนะคะ
ไม
ลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้ตาม
่ อันนี้ให้ใช้ด้าน
มาละ
ที่ท่าน
นี้
ไหมคะ
ต้องการได้เลยนะคะ มีกลิ่นมะระนะคะ สบู่ควยค่ะ ราคาพิเศษนะคะ ราคาก้อนละ 120 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้ตามที่ท่านต้องการนะคะ
ดูมาการิต้าด้วย
มีควยเกาหลี ควยอเมริกา ควยฝรั่งเศสนะคะ สบู่ควยค่ะ ราคาพิเศษก้อนละ
น่ากินนะ
120 บาทเท่านั้นนะคะ สบู่ควยค่ะ ราคาก้อนละ 120 บาทค่ะ มีควยประกบเขียวเหลือง ควยประกบฟ้าเขียวนะคะ
เวลาใช้นะคะต้องสอดเข้าไปเลยค่ะสอดค่ะสอดไปเลยนะคะ
นะวิธีการใช้นะคะ สอดเข้าไปเลยนะคะ สบู่ควยราคาพิเศษค่ะ
แก้คันหีแก้หีเหม็นได้ทุกอย่างค่ะ
สบู่ควยราคาพิเศษค่ะ ราคาก้อนละ 120 บาท มีหลากหลายไซส์ให้เลือกหลากหลายสีให้ลูกค้าได้เลือกกันเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้ตามที่ท่านต้องการได้เลยนะคะ สบู่ควยราคาพิเศษค่ะ ราคาก้อนละ 120 บาทค่ะสบู่ควยค่ะ
ข้าวโพดอะกำลังดี
ราคาพิเศษราคาก้อนละ 120 บาทเท่านั้นนะคะ
มะละกอก็ใช้ได้ค่ะ
มีสูตรมะละกอด้วยนะคะทำให้หีฟิตนะคะแก้คัน
ใช้ได้ค่ะ
ไม่ฟิตไหม
หีแก้หีเหม็นนะคะ
นี่
สบู่ควยราคาพิเศษค่ะ
นี่ถ้าจะไม่ฟิตนะ
ราคาก้อนละ 120 บาทเท่านั้นค่ะ
ถ้ามัน หลุดเข้าไป
ถึงขนาดฉีกเลย
สบู่ควยราคาพิเศษค่ะ ราคาก้อนละ 120 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกหาได้ตามที่ท่านต้องการนะคะ
มะตูมไหมคะ
สบู่ควยราคาพิเศษนะคะมีควยมะตูมควย
มะตูมอ่อนในแข็งนอกนะคะแต่ควยถอกมามัน
ดมได้
เหลือง
อ่อนนอก
ค่ะดม
ด้วยนะคะ
แข็งในนะคะ
ได้ค่ะหอมค่ะดมค่ะ
สบู่ควยราคาพิเศษค่ะ
ดมได้ค่ะคุณ
ดมได้ค่ะ
มาดูแม่
หอม
หอมค่ะ
ค้าขายสบู่ควยกันนะคะ
มันหอมมาก
หอมค่ะ
วันนี้นะคะ
มันหอมมาก
เชิญดมควยก่อนด้วยนะคะ
แต่ว่าหอมหอมเหมือนสบู่ปกติอ่ะ
ดมควยก่อนค่ะ
มีควยหลายกลิ่นให้เลือกด้วยนะคะสบู่ควยราคาพิเศษค่ะ
ขอดมตรงนี้ได้ไหม
ดมเขาดมตามนี้
ดมสบู่ควยได้เลยนะคะ
จะหอม